เขียนอะไรก็สมหวังด้วยทฤษฎี 369 ทฤษฎีนี้อาจจะต้องใช้จินตนาการ อารมณ์ และความรู้สึกเข้าร่วมสักหน่อยนะคะ แต่ถ้าคุณเชื่อและโฟกัสมากพอก็สมหวังได้ค่ะ และสมุด manifest 369 เล่มนี้จะทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นแน่นอนค่ะ โดยตุ๊กแนะนำให้ทุกคนนะคะ เขียนขอบคุณในช่วงเช้า 3 ครั้งก่อน คุณเขียนได้ทุกเรื่องนะคะ ที่คุณต้องการ แต่ว่าคุณต้องเชื่อมั่นมากพอว่าคุณจะได้รับสิ่งนั้น เช่นคุณอยากไปเดทกับคนที่คุณชอบ ลองเขียนขอบคุณที่คุณไปเดทกับเขาดูสิคะ อย่าลืมลงวันที่ที่เราเขียนนะคะ ต่อมาก็ให้พลิกอีกหน้าค่ะ เขียนความรู้สึกของคุณ 3 ครั้งเช่นกัน คุณอาจจะจินตนาการถึงตอนที่คุณไปเดทกับเขานะคะ อย่างเช่น เราได้กินอาหารอร่อยๆด้วยกัน และเธอก็ชมฉันด้วยว่าฉันแต่งตัวสวยดี คุณอาจจะต้องเขียนถึง 21 วัน แต่สำหรับบางคน 5 หรือ 7 วันก็สำเร็จผลนะคะ ขอแค่เราจินตนาการว่าเราจะได้รับสิ่งนั้น ใครสนใจสมุดเล่มนี้กดลงตะกร้าได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ตุ๊กทำ time stamp ไว้ให้แล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดเรื่องราวที่กันทั่วๆไปก่อนเนาะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักมาได้นะคะ แล้วก็ใครต้องการหนังสือสมุด manifest 369 นะคะ ก็คลิกได้เลยนะคะ ก่อนอื่นเลยขอดูเรื่องราวทั่วๆไปของทุกท่านก่อนนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎ โอเค ขออภัยค่ะ ให้มัน reverse หมดเลย อ้าว แต่ The Empress โอเคนะ ตุ๊กว่าเดือนนี้ไม่ค่อยมีเรื่องอะไรให้คิดเยอะแยะค่ะ หลายๆคนสวยขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเดือนนี้ชาวราศีกรกฎไปทำแบบ ศัลยกรรม หรือว่าไปทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ก็จะดีขึ้น หลายๆคนผิวดี ถ้าใครที่แบบว่าเดือนนี้แบบ กำลังลุ้นว่าจะมีลูกไหมอะไรอย่างเงี้ย เดือนนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะคะ ในการที่จะแบบได้แบบข่าวดี ได้รับข่าวดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตุ๊กว่าเดือนนี้ดูคุณแบบดูดีเป็นพิเศษ ดูสวย ดูหล่อ ดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ดูมีชีวิตชีวา มันดูมีชีวิตชีวานะคะ คือไพ่หลักๆอ่ะ ไม่ได้พูดเรื่องงานเรื่องอะไรเลยนะ แต่ดูแบบไม่ได้หมายถึงแบบมีเสน่ห์นะ แต่มันหมายถึงว่าอยู่ดีเราผิวดี สุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูแบบ ถ้าคุณป่วยอ่ะ เจ็บป่วยอยู่อ่ะ ก็หมายถึงอาการต่างๆ มันดีขึ้นน่ะ มันทุเลา หรือบางคนก็แบบหายขาดอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็หลายๆคนแบบ คือถ้าได้เดินทางไปไหนหรือไปท่องเที่ยวไหนอ่ะ มันก็ดูเหมือนแบบมีความสุข สุขภาพแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวราศีกรกฎไม่ต้องพยายามทำอะไรเยอะ เพราะว่ามีอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตที่มันเข้ามาได้ง่าย ๆ อย่างที่บอกค่ะ หลัก ๆ เลยนะ เดือนนี้พูดในเรื่องของสุขภาพค่ะ ตุ๊กว่ากรกฎสุขภาพดีขึ้นมาก แข็งแรง ใครที่กำลังรักษาอะไรอยู่ อาจจะเจอหมอดี เจอยาดี เจอ เวในการรักษาที่แบบดีๆอ่ะ แล้วมันตรงจุดกับเรา มันทำให้เราดีขึ้นหายหรืออะไรเงี้ย หรือบางคนกำลังแบบทำลูกเนาะ แล้วก็แบบอยากมีลูกมาก อาจจะไปพึ่งวิธีการแบบธรรมชาติไม่ได้และไปพึ่งวิธีการทางวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ย ก็เจอหมอดี เจอแบบได้หนทางที่จะทำให้เราอ่ะมีลูกมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตุ๊กว่าเหมือนไปเจอแบบทิศทางดีๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันไม่ได้มีเรื่องอะไรที่ทำให้เราจะต้องเครียด ต้องกังวล ต้องตัดสินใจ ต้องทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ในเรื่องของงานเองอะค่ะ มันก็เหมือนว่าเดือนนี้จะทำงานเสร็จเป็นอย่างๆอย่างๆ อะไรที่มันค้างคาอยู่ งานที่ค้างงานที่แบบไม่จบ ดีลไม่จบ จบไม่ลงอะไรเงี้ย มันก็จะจบลงในเดือนนี้อะนะคะ แล้วก็ มันจะทำให้เรารู้สึกว่า เราไปทำอย่างอื่นได้ ทำไปต่ออย่างอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันดูแบบ ไม่มีอะไรให้เราน่ากังวลใจหรืออะไรให้เราน่าเป็นห่วง นะคะ ก็ประมาณนี้นะ สั้นๆเลย เพราะว่าบอกเลยว่าไม่ได้มีอะไรเยอะเลย เดี๋ยวเราไปดูความรักกันที่คนโสดชาวราศีกรกฎนะคะ โอเค ใบแรกได้ Queen of Swords 1 ดาบ Reverse เพจถือดาบ Reverse The Hermit Reverse เดี๋ยวนะ โอ้ย 8 ดาบ Reverse อ้าว แต่ก็ดีอยู่ได้เหรอ แล้วก็ อันนี้เป็น King of Swords Reverse นะคะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน Knight of Swords โอเค อย่างแรกเลยนะคะ อย่างที่ตุ๊กบอกว่า ก่อนหน้านี้ ถ้าคุณดูพลังงานรวมอะ ดูแล้วไพ่เหมือนคุณอะ ไม่ได้มีเรื่อง เกี่ยวกับความรู้สึกหรือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวกับความคิด ต้องคิดอะไรเยอะอะ เดือนนี้มันก็เลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะจริงๆค่ะ ดูแล้วคุณแบบ เป็นคนโสดที่คุณไม่ได้รู้สึกว่าคุณต้องคิดอะไรเยอะในเรื่องของความโสด ใครจะเข้ามา ใครจะยังไงก็ได้ แต่ว่าในแต่ละเดือน ในเดือนนี้ก็มีแอบกังวล เพราะว่าเวลาเห็นคนรักกัน เราก็รู้สึกกังวลใจ เราก็ไม่ใช่กังวลใจดิ เราก็รู้สึกว่า เมื่อไหร่จะถึงคิวเราบ้างนะ ถึงตาเราบ้างนะ อะไรอย่างเงี้ย ตุ๊กจะบอกว่าเดือนนี้มันจะเป็นตัวคุณเองนะคะ ที่พยายามพาตัวเองไป หาคนในแบบเดิมๆอะคนในไทยเดิมๆที่เราชอบ กลับไปคุยกับคนเก่าๆหรือกลับไปรู้สึกกับคนเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยที่เราชอบแต่ว่า มันทำไปแบบไม่ได้คิดอะไรมากอะไม่ได้คาดหวังอะไรคือแบบถ้าส่งข้อความไปเขาคุยก็คุยแต่ถ้าเขาไม่คุยก็ ไม่คุยไม่เป็นไรไม่ได้อะไรเพราะว่าจริงๆความสัมพันธ์เก่าๆก็ move on ออกมาแล้วแต่แค่อยากรู้เป็นยังไงบ้างอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามหาคนใหม่ๆตุ๊กก็จะมีคนมากหน้าหลายตาเข้ามาใน ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะแต่ว่าก็แค่เข้ามาแล้วคุณก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะดูแล้วแบบ ก็ไม่ได้อะไรอะไม่ได้เป็นคนชอบขนาดนั้นแต่อยากลองไปเดทดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะขอดูเพิ่มนิดนึงนะไพ่ไม่ค่อยบอกอะไรเรื่องความรัก ก็จะเจออยู่นะพยายามเปิดหาให้ว่าจะเจอไหมก็อาจจะเจอแบบคนที่โตกว่าเราหรือคนที่เป็นแบบพ่อม่ายแม่ม่ายอะไรไปเลยแบบคนที่เขาเคยมีประสบการณ์ทางด้านความรักมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไพ่เขาเป็นไพ่ของคนที่แค่แหย่ขาเข้ามาอะค่ะคืออาจจะยังไม่ได้แบบอยากมีความสัมพันธ์ที่จริงจังสักเท่าไหร่นะคะบางคนอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาได้แล้วแบบ อารมณ์แบบ passport bro <laughs> จะพูดยังไงดีอารมณ์แบบเหมือนก็แค่อยากมีแบบ girlfriend holiday boyfriend holiday อะไรอย่างเงี้ยเฉยๆอะซึ่งตุ๊กคิดว่าคุณจะจับได้จะรู้ได้ในตั้งแต่แรกเลยว่าคนคนนี้คิดแค่นี้คือแค่แหย่ขาเข้ามาว่าฉันยังไงโอเคไหมหรือแบบ FWB อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า สุดท้ายแล้วอะค่ะมันก็ขึ้นอยู่ที่คุณที่ว่าคุณจะโอเคหรือไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันแปลกอยู่อย่างนะไอ้คนที่แบบอยากจะแค่แหย่ขาเข้ามาอยากจะแค่แบบอยากจะลองฉันไม่จริงจังนะนู่นนี่นั่นสุดท้ายแล้วอะถ้าเขาติดใจคุณขึ้นมามันก็มีแนวโน้มของความจริงจังได้ เพราะฉะนั้นคนโสดคะ ตุ๊กจะบอกเลยว่า คุณน่ะอาจจะได้ใครสักคนทั้งที่ไม่ได้มาจากการใช้เสน่ห์ลูกล่อลูกชนหรือการจีบหรือคำคมหรืออะไรเลยแต่ว่าได้คนคนนี้มาแบบฟลุกๆเพราะว่าคุณก็ไม่ได้รู้สึกอยากจะจริงจังช่วงเวลานี้เขาก็ไม่ได้อยากจะรู้สึกจริงจังในช่วงเวลานี้แต่ว่าสุดท้ายอ้าวทำไมรู้สึก ติดหนึบกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมีความติดหนึบกันอยู่นะ โอเคไพ่ให้ spread your wing ค่ะแต่ว่า reverse ไม่ต้องไปคิดอะไรมากไม่ต้องแบบ ไปอะไรกับแบบ ตรงนี้มากเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ คือคุณจะมีอิสรภาพอะแต่ว่า มันจะมีใครบางคนมาทำลายอิสรภาพของคุณนะคะแล้วก็ มันเป็นไพ่ของความรู้สึกที่ ตุ๊กคิดว่าคุณจะ เห็นนะ มัน พูดยังไงดีวะ มันเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายแล้วกัน มันเป็นช่วงเวลาที่ท้าทาย ใจของคุณ ว่าคุณจะเลือกคนคนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ตุ๊กคิดว่าอย่างนั้นนะ คือแบบ เราแค่รู้สึกแบบไม่ได้อยากจะมีใครที่จริงจัง แต่ดันมีใครจะมาจริงจังเนี่ย จะเอาดีไหม แล้วมันรวดเร็วไปอะไรอย่างเงี้ย บางทีเรารู้สึก love bombing หรือเปล่าเนี่ย แล้วก็มันก้าวก่ายอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ก้าวก่าย คือตุ๊กว่าบางทีนะ อย่างหนึ่งนะคะ บางคนอาจจะหลุดเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบ FWB ที่ มันไม่เหมือน FWB อ่ะ แต่มันเหมือนแฟนกันมากกว่า มันแบบเป็น FWB ที่ มันเป็นความสัมพันธ์ได้อ่ะ มันไม่ใช่แค่แบบจึ๊บจับตบจบกันอย่างเงี้ย แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ อยู่ดีๆ มันเป็นระยะยาว <laughs> long term อะไรอย่างเงี้ย ได้นะคะ ขอนะคะสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ โอเค ใบแรกได้10ไม้เท้า The Emperor ค่ะ อืม อ่ะ ค่อนข้างชัดเจนนะว่าความสัมพันธ์นี้มันไปต่อแน่นอน ใครที่แบบห่างหายกันไปแล้วมาดูคลิปในวันนี้ แล้วแบบรู้สึกว่าฉันจะไม่ได้เจอเขาอีกแล้วใช่ไหม ตุ๊กบอกเลยว่าอาจจะไม่ใช่นะ คุณอาจจะยังต้อง อยู่กับเขา โอเค อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีใครบางคนคิดถึงคุณมากค่ะ แล้วก็คนคนนี้ถ้าอยู่ไกลกันก็อยากเดินทางมาหาแน่นอน เดือนนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะคะ บางคนอาจจะถูกแบบขอเป็นแฟนในวันแบบวาเลนไทน์หรือแบบหลังจากนั้นก็ได้ แต่ว่าในเดือนนี้แน่นอนมีเกณฑ์ของการแบบถูกขอเป็นแฟนหรือได้เจอกันหรือแบบ ตุ๊กว่าความสัมพันธ์มันจะชัดเจนขึ้นค่ะ ความสัมพันธ์มันจะดีขึ้น มันจะแบบว่า มันเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะยึดมั่นว่าเขาไม่ได้อยากมีใคร เขาแบบอยากอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ เพราะไม่ชอบใครที่มาแบบต้องแบบมัดมือชกเขา หรือไม่ชอบความสัมพันธ์ที่มันแบบจะต้อง ถูกผูกเอาไว้หรือต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลา หรือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ความสัมพันธ์ในรูปแบบที่ มันต้องแบบว่า มีความชัดเจนอย่างเงี้ยไม่ชอบอะ ชอบอยู่คนเดียวชอบมีความสุขหลั่นล้าไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยตุ๊กจะบอกว่าเดือนนี้จริงๆคุณไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะแต่ว่าคุณเองอะชาวราศีกรกฎคุณค่อนข้างชัดเจนว่าจริงๆแล้วคุณต้องการความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนมีสถานะมี status และที่สำคัญต้องเปิดเผยได้แล้วก็ถ้าใครที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้มานานๆตุ๊กบอกเลยว่าคุณจะเริ่มจากการ move on ก่อนอาจจะไปลองเดท คนใหม่ๆไปเจอคนใหม่ๆไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็แต่ว่าคุณก็ไม่ได้แบบไปเดทคนใหม่ๆคุณก็ไม่ได้เอามาเปรียบเทียบนะว่าเอ้ยคนเก่าดีกว่าไม่คุณก็แบบไปของคุณได้เรื่อยๆอะแต่ตุ๊กบอกเลยว่า เขาจะได้รับรู้ทุกอย่างบางอย่างมาจากการที่คุณพูดออกมาบางอย่างมาจากการที่คุณไม่ได้พูดออกมาแต่ว่าเขาไปส่องไปดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วตุ๊กก็เลยบอกสุดท้ายแล้วอะ เขาจะเป็นคนยื่นข้อเสนอให้กับคุณเอง แต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะมีข้อแม้ค่ะอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างเช่นถ้าเราเป็นแฟนกัน เราอาจจะเจอกันทุกวันไม่ได้นะคือฉันน่ะเป็นคนแบบชอบดูหนังคนเดียวฉันมีกิจกรรมบางอย่างที่ชอบทำคนเดียวหรือฉันแบบชอบไปปั่นจักรยานกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่เธอไม่ได้ปั่นจักรยานกับฉันบางทีฉันก็ไม่ได้ไปนะบางทีฉันอาจจะไม่ได้ชวนเธอนะเธอโอเคไหมอะไรเงี้ยเหมือนกับบอกเอาไว้ก่อนว่าเอ้ยฉันมีรูทีนแบบนี้นะเธอโอเคใช่ไหมอะไรเงี้ยตุ๊กว่าเขาพยายามประนีประนอมเพื่อที่จะให้มีคุณอยู่ในชีวิตมากขึ้น ซึ่งก็มองว่าดีนะคะแล้วก็หลายๆคนคุณก็ตอบรับสิ่งนั้นแล้วก็ ลองเปิดใจกับความสัมพันธ์นี้ดูอีกครั้ง แบบไม่เร่งรีบแล้วคุณก็รู้สึกว่า บางคนนะคุณก็แอบรู้สึกว่าแบบ บางทีแล้วเราปล่อยวางบ้างก็ดีนะแบบพอวิ่งไล่ตามเขาเกินไปมันอาจจะทำให้เขารู้สึกแบบอึดอัดอะไรเงี้ยบางครั้งคุณก็รู้สึกว่า ถ้าเป็นตัวคุณเองคุณก็อาจจะไม่ได้ชอบแฟนที่แบบว่า หรืออาจจะต้องอยู่กับแฟนตลอด24ชั่วโมงก็ได้อะไรเงี้ยคือบางคนนะมีเกณฑ์ของการที่แบบว่า ฉันไม่ได้อยากแบบต้องย้ายมาอยู่ด้วยกันน่ะเราอยู่คนละประเทศก็ได้แต่ว่าเราต้องนัดกันมาเจออะไรแบบเนี้ยบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฟีลนี้มันอิสระดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตุ๊กมองว่า สุดท้ายแล้วอะค่ะอะไรที่เรา ปล่อยได้ปล่อยวางได้อะถ้ามันคือของเรามันจะกลับมาหาเราเองแล้วเนี่ยตุ๊กคิดว่าเขาก็มองว่าคุณน่ะคือของเขาแล้วก็ตุ๊กรู้สึกว่า เขาก็รู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วอะที่จะต้องแบบชัดเจนเพราะไม่งั้นถ้า คือบางคนนะอาจจะอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยพอถ้าไม่ชัดเจนตอนนี้ก็คงจะต้องแก่ตายคนเดียวแน่นอนเพราะฉะนั้น เลือกคุณดีกว่าอยู่กับคุณดีกว่าอย่างน้อยก็ยังมีคนที่ ช่วยคอยตัดสินใจเผื่อวันใดที่เขาจะต้องใส่ท่อออกซิเจน <laughs> จะได้มีคนตัดสินใจได้ว่าจะต้องแบบ ทำยังไงกับชีวิตฉันจะต้องยังไงมรดกจะแบ่งกันยังไงหรืออะไรเงี้ยคือตุ๊กคิดว่าเขาอยากให้คุณมีส่วนร่วมในชีวิตเพราะว่าเขาไว้ใจคุณ มาโอเคไพ่ Find Balance ค่ะเขาเจอสิ่งที่เขาต้องการ ไว้ของความสัมพันธ์นี้มันหมายถึงต่างคนต่างเจอสิ่งที่ต้องการแล้วบางทีมันอาจจะไม่ใช่การที่จะต้อง อยู่ด้วยกันตลอดเวลาหรือก็จะต้องทำกิจกรรมอะไรด้วยกันหรือจะต้องฝืนใจทำอะไรในแบบที่อีกคนต้องการอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เป็น Heart Chakra ค่ะคือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะใช้ แบบความรู้สึกจริงๆอ่ะแบบก็เพราะฉันรักเธออ่ะ ฉันก็เลยต้องเลือกเธอฉันก็เลยต้องทำอะไรให้เธอรับรู้อ่ะมันเป็นการแสดงการรับรู้อะไรบางอย่างนะคะมันมาจากใจนะคะ abundance ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ หลายๆคนมองเข้ามาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เป็นแฟนกันเราไม่ได้อยู่ด้วยกันมันจะเป็นแฟนกันยังไงอะไรเงี้ยแต่คุณก็รู้สึกว่าอย่างนี้มันก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้มีอะไรที่สมบูรณ์แบบหรือ เติมเต็มอะไรขนาดนั้นแต่คุณแค่รู้สึกว่า นี่คืออีก step หนึ่งของชีวิตคุณนะคะแล้วไพ่มัน soulmate ค่ะแล้วคุณก็จะมีความรู้สึกว่าคนนี้อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้แต่ว่าอย่างน้อยถ้าเขาเปิดใจแล้วเราได้ลองบางทีแบบถ้าก่อนหน้านี้เป็นแค่คนคุยเนาะถ้าเกิดได้ลองคบกันแบบจริงจังลองดูซิสักเดือน2เดือนสุดท้ายมันอาจจะกลับเป็นเราก็ได้นะที่รู้สึกไม่ชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะตุ๊กคิดว่าคุณค่อนข้างเปิดใจแล้วเขาก็พยายามที่เปิดใจแล้วก็ใส่ความพยายามในความสัมพันธ์นี้ค่ะสุดท้ายคือคนมีคู่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันสิชาวราศีกรกฎ คนมีคู่ชาวราศีกรกฎ ไพ่ใบแรกได้7เหรียญ9เหรียญ The Emperor The Moon ไพ่ดีหมดเลย ชอบจัง ดูเหมือนว่าเดือนนี้นะคะจะเป็นเดือนที่ชาวราศีกรกฎสามารถกดดันแฟนของคุณได้เนาะในหลายๆอย่างความอิสระเสรีของคุณความมีเสน่ห์ของคุณการพึ่งพาตัวเองได้ของคุณน่ะมันทำให้แฟนของคุณรู้สึกกังวล <laughs> รู้สึกกลัวไม่ได้หมายถึงแบบ รู้สึกแบบอิจฉานะไม่ใช่แต่กลัวแบบคุณอยู่คนเดียวได้อะคุณไม่มีเขาก็ได้อะมันรู้สึกไม่ดีเลยอะเดือนนี้มันจะเป็นเดือนหนึ่งที่ตุ๊กว่าเขาค่อนข้างอยากที่จะ ติดหนึบกับคุณเหมือนกันนะ โอเค แล้วก็หลายๆคนน่ะ เดือนนี้ มันจะเป็นเดือนในเรื่องของความเหมาะสมค่ะตุ๊กว่าบางอย่างนะบางสิ่งบางอย่างที่เขาให้คุณในเดือนนี้คือ เขารู้สึกว่าเขาให้คุณน้อยจนเกินไปอะจะพูดว่ายังไงดีคือแบบ ดูจากโปรไฟล์ของคุณแล้วอะคุณควรได้รับของขวัญที่มันมีมูลค่ามากกว่านี้แต่ว่าเขากลับให้ได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ หลายๆคนเลยอะตุ๊กว่าเขามี บางคนคุณอาจจะมีแฟนที่เขาแบบโปรไฟล์แบบ แย่กว่าคุณอะจะพูดว่าแย่ก็ไม่ได้เนาะพูดว่าแบบ ไม่เท่าเทียมคุณอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนเขาแบบไม่ได้ช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่หรือเขายังแบบเป็นคนที่ไม่ได้ดีพอหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ แต่อีกอย่างหนึ่งนะสำหรับคนมีคู่อะ ตุ๊กแค่รู้สึกว่าด้วยความที่คุณน่ะเป็นตัวของตัวเองมากอยู่คนเดียวก็ได้เป็นโสดก็ได้ทำอะไรด้วยตัวเองก็ได้แล้วก็รู้สึกว่าความรักอะ กับคนคนนี้มันอาจจะยังไม่ได้เติมเต็มให้กับคุณจนเต็มที่อะคือจะพูดยังไงดี เหมือนกับว่าจริงๆแล้วอะค่ะอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเพื่อให้เปรียบเทียบความสัมพันธ์ที่มันเป็นอยู่ก็ได้นะแล้วมันทำให้คุณรู้สึกกลับมาครุ่นคิดอีกครั้งว่าเฮ้ยจริงๆแล้วสิ่งที่คุณมีอยู่อะมันดีหรือมันเหมาะสมกับคุณจริงหรือเปล่าแล้วก็อีกอย่างนึงเลยอะ คือตุ๊กมองว่ามันมีมือที่3เข้ามาแต่ว่ามือที่3เนี่ยอาจจะเข้ามาได้ทั้งทางคุณและทางเขาแต่ไม่ว่าจะทางไหนก็ตามอะมันทำให้คุณทั้งสองคนนะคะได้คิดว่าสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่อะมันโอเคจริงๆไหมมันเหมาะสมกันจริงหรือเปล่าแล้วก็ อาจจะมีกรณีของการถ้าเกิดต้องเลิกกันนะนั่นหมายถึงการจบกันด้วยดีโดยที่ไม่ได้แบบว่ามานั่งเถียงกันว่าใครเป็นคนผิดคนถูกหรืออะไรแบบนี้เลยนะคะแต่ว่าถ้าไม่ได้เลิกกันน่ะมันจะทำให้ความรักคุณน่ะแน่นแฟ้นมากขึ้นแต่ตุ๊กแค่รู้สึกว่าตุ๊กไม่ได้เห็นการเลิกกันนะคะเพราะว่าตุ๊กยังเห็นว่าแฟนของคุณน่ะเขายังรู้สึกยังต้องการคุณอยู่แล้วเขาก็ยังรู้สึกว่าเขาอยากจะพยายามอยากจะพัฒนาชีวิตตัวเองหรืออยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ให้มันดีกว่านี้แต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้มองเห็นอนาคตข้างหน้าร่วมกับคุณมากขนาดนั้นเพราะเขาดูแล้วว่าคุณ ตุ๊กว่าช่วงเวลานี้ชาวราศีกรกฎอะ อนาคตคุณอาจจะมีช่วงเวลาที่สดใส ในแบบของคุณ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าคุณดูไม่ได้กังวลใจอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะพอยิ่งคุณไม่ได้กังวลใจหรือเรียกร้องอะไรมันยิ่งทำให้เขาทำตัวยากหรือจะแบบทำให้ความสัมพันธ์มันดียังไงอ่ะมันดูยากอ่ะนะคะมันไม่เหมือนกับว่าแต่ก่อนคุณเรียกร้องว่าฉันอยากได้อย่างนั้นอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าเขาต้องเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คุณอะไรเขาให้ไม่ได้แต่ณวันหนึ่งคุณไม่ได้เรียกร้องอะไรมันกลับกลายทำให้เขารู้สึกแบบ แล้วเขาจะต้องให้คุณแบบไหนคุณถึงจะพอใจคุณถึงจะรู้สึกโอเคอะไรแบบนี้นะคะ ตุ๊กถึงบอกว่าบางทีมันอาจจะมีช่วงเวลาของการที่มันมีคนใหม่เข้ามาและทำให้เขารู้สึกว่า จริงๆอ่ะ คนที่มีอยู่อ่ะมันก็อาจจะดีแล้วจริงๆก็ได้ แล้วก็ คือมันเหมือนกับว่ายังไงดีมันเป็นข้อเปรียบเทียบอ่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะยังไม่ได้เห็นการเลิกลาหรือการ แยกกันนะแต่ถ้าเกิด worst case จริงๆถ้าต้องแยกอ่ะก็คือจบสวยค่ะจบด้วยดีนะคะโอเค แล้วก็บางคนนะ ขอย้ำว่าถ้าเกิดคุณรอแบบการสร้างครอบครัวใหญ่ การแบบอยากมีลูกอยากมีอะไรแบบเนี้ย เดือนนี้จะได้นะคะ เดือนนี้จะมีแบบข่าวดีนะ บางคนมีลูกคนแรก บางคนแบบมีลูกเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ได้เลยนะคะ เพราะว่าเห็นการเกิดอยู่นะ โอเค ไพ่ให้ release ค่ะ มันไม่มีอะไรที่เราจะต้องแบบว่า เหมือน ปล่อยอะ มันไม่มีอะไรให้เราจะต้องมาปล่อยหรือ เสริมกำลังหรือต้องมาคาดหวังอะคือไพ่มันเป็นไพ่ของคนที่เติบโตแล้ว จริงๆแล้วนะคะ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นโซล่าจักรานะคะ คือตุ๊กจะบอกว่าเหมือน ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้เรารู้อยู่กับใจอะไม่ว่าใครจะเข้ามามันก็ไม่สามารถสั่นคลอนความสัมพันธ์นี้ได้ โอเค Luminosity ค่ะ แล้วก็ไพ่ Competition อันนี้มันไพ่แบบไม่ความบังเอิญเนาะ คือตุ๊กจะบอกว่า หลายๆอย่างอะค่ะ มันมาจากการที่เราเติบโตมาด้วยกัน คือบางคู่เนี่ยอาจจะคบกันมานาน อยู่ด้วยกันมานาน แต่งงานกันมานานอะไรอย่างเงี้ย ตุ๊กว่าการรู้ใจอะมันเป็นสิ่งสำคัญในชีวิต เพราะฉะนั้นน่ะ เดือนนี้มันจะเป็นเดือนของการรู้ใจ แต่ถ้าเกิดไม่รู้ใจก็คือจะแบบถามอะว่าแบบฉันต้องทำยังไง ฉันต้องยังไงหรอ อะไรแบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน work นะคะ มันดี มันแบบพอมันจะแบบ ไม่มั่นใจนู่นนี่นั่น สุดท้ายแล้วมันก็เหมือนกลับมาคุยกันได้นะคะ เพราะว่าแบบทุกๆอย่างมันดูลงตัว มันดูหันหน้าไปทางไหนก็แบบ มัน ไม่ได้มีใครที่ดีกว่านะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็สมหวังในความรักค่ะ